ที่ท่าเรือไปแหลมศอก จังหวัดตราด รอเรือไปเกาะกูดวันที่ 20 เมษายน 2568 รอเรือนะ เรือออกบ่าย 2:20 ตัวสองมาสอง วันที่ 20 เมษายน 2568 ที่อ่าวใหญ่ ท่าเรือจะไปเกาะกูด วันที่ 20 เมษายน 2568 มารอลงเรือ ที่อ่าวใหญ่นะ ร้านกาแฟ กำลังจะออกไปที่แหลมศอก ถ่ายรูปกันใหญ่แล้ว แดดร้อนมากๆ <laughs> นู่นเกาะกูดอยู่ข้างหน้านู่น นู่นเกาะใหญ่ๆ นู่นเกาะกูด นู่นเกาะใหญ่ๆ นู่นเกาะ ท่าเรือแหลมศอก วันที่ 20 เมษายน 2568 กำลังแกะเลย โลละ 20 เอง หาได้เป็นกระป๋องสีอะ นี่แกะสดๆ เลย โล 20 ซื้อไปกินกรุงเทพ สมัยนั้นน่ะ ก็มีทั้งไปและกลับ เนี่ยถึงแล้วแหลมศอก ท่าเรือเลยล่ะ 14:09 ป.2 ป.2 นั่งเรือไปเกาะกูดวันที่ 20 20 เมษายน 2568 นั่งเรือไปเกาะกูด บังอยู่ไหนก็ไม่รู้
ก็ไม่ ไม่ใช่ถุงรองเท้าหรอก เป็นถุงพลาสติกอะ
เรือไปขับเบียร์อีก
มา มาบัง กล้องมา มา
เดี๋ยวฉันว่าหักอยู่ตรงนี้แหละ
บ้า
หักอยู่ตรงนี้แหละ
<laughs> นี่ ลงมาเรืออีกรอบหนึ่ง ลงมาเรืออีกรอบหนึ่งเนี่ย ไปลงเรือบือ <laughs> สปีดโบ๊ท สปีดโบ๊ท อันนี้เขาเรียกอะไร
อันนี้คาตามารันครับ
อะไรระโบ๊ท
อันนี้คาตามารัน อันนู้นสปีดโบ๊ท
อ๋อ นี่ อันนี้สปีดโบ๊ทนี่ สปีดโบ๊ทไปบ้านพัก ไหนลงไหน ไหนยังไง
ข้ามมาเลยครับ
เฮ้ย อย่างนี้ อย่างนี้ถือก่อน มันปื๊ดน่าดูเว้ย
อายุนะคะ
ฮะ
เที่ยว ลุงคนนี้อายุ 72 นะคะ
65 พอ
ดัง
เนี่ย มันติดนะดู ไปแล้ว นั่งเรือสปีดโบ๊ท
เมื่อกี้ไม่เห็นอะไรเลย
ที่เกาะกูด
ไม่เห็นอะไรเลย
11 11 คน ไปแล้ว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4
เขาบอกกระเป๋าเอาลงเรือมาแล้ว ดับไปแล้ว 20 เมษายน 2568 อ้าว เฮ้ย เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเลยเหรอ ดวงอาทิตย์ตก ที่เกาะกูดหาดคลองเจ้า วันที่ 20 เมษายน 2568 นู่น เล่นน้ำทะเลกันอยู่นู่น แสดงว่าไม่ได้ถ่ายเลย